วัสดีค่ะ วันนี้นีน่าจะชวนมาทำขนมกล้วยนะคะ ซึ่งเราก็มีกล้วยนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า เขาใช้แป้งมันกัน แต่นีน่าใช้แป้งข้าวโพดนะ เพราะว่านีน่าไม่มีแป้งมันค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็มะพร้าว แล้วก็กะทินะคะ ก่อนอื่นเลยก็เราก็เอาแป้งผสมรวมกันเนาะ อันนี้นีน่าใช้อย่างละ100 กรัมนะคะ สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะนีน่าชั่งแค่แป้งค่ะ อย่างอื่นนีน่าก็จะใช้ชิมชิมเอานะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะ เราก็มานวดกันนะคะ พอเรานวดแป้งได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหม เราก็จะมาใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปนะคะ กล้วยอันนี้นีน่าไม่ได้ใช้กล้วยน้ำว้านะคะ แต่เป็นกล้วยจาเมกาค่ะ หรือว่าเขาเรียกกันว่าแพนทีนนะคะ เราก็มาผสมกันค่ะ พอเราผสมจนน้ำตาลละลายแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่มะพร้าวขูดลงไปนะคะ ซึ่งถ้าใครมีมะพร้าวอ่อนก็ดีมากเลยค่ะ แต่ทีนี้นีน่าไม่มีมะพร้าวอ่อนนะคะ นีน่าก็เลยต้องใช้มะพร้าวทึนทึกค่ะ แล้วก็โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาไปห่อกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นีน่าจะพยายามจะห่อแบบนี้ค่ะ มันดูมันไม่น่าทานเนาะ นีน่าก็คิดว่าเอามาใส่แบบนี้ดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดเอา สะดวกกว่าด้วยค่ะ นี่เนาะ รวดเร็วทันใจ เราค่อยมาตัดเอา ไงคะ อันนี้นีน่าก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นขนมกล้วยนะคะ และกันนี้ก็คือกล้วยจี่ค่ะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ ขนมกล้วยกับกล้วยจี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหม